สวัสดีครับพบพ่อกันยามแรงๆครับพี่น้องฝนตกใหม่ๆครับสวัสดีช่องเปิ้ลมะลิสดสายจ๊วดเลยนะครับวันนี้ มาปลูกสวนต้นไม้ครับพี่น้อง พามาส้มครับปลูกแล้วครับใหม่ๆครับลงมาสามมือครับพี่น้อง ปลูกเรียบร้อยแล้วต้นไม้เฮ้า ก็ที่ผมลงคลิปไว้ทำโคกน้องนาโมเดลนะครับ ก็จะพามาดูสวนต้นไม้ งามครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมสวนเลยครับพี่น้องว่างบประมาณที่เฮาเฮ็ดไปเบิดหลายปานใดในหน้าที่ อ่าไร่กับ สามงานครับพี่น้อง ปลูกคู่ยางครับ ไปชมกันเลย นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องฝนตกใหม่ๆครับ ทางโซนหนาครับ เราได้เดินท่อพีอีไปเบิดนะครับ นี่ บรรยากาศฝนตกใหม่ๆครับพี่น้องปลูกแล้วฝนก็ตกเลยครับพี่น้อง อันนี้ อันนี้จะเป็นต้นละมุดมะเล่นะครับ ทางโซนนี้ก็จะเป็นต้นมุดมะเล่ครับปลูกหลายอย่างครับพี่น้อง ก็สิเฮ็ดระบบน้ำเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับขึ้นถังพันลิตรครับพี่น้อง ครับประมาณนี้ครับ ปลูกหลากหลายครับพี่น้อง อันนี้จะเป็น ส้มโอนะครับ ทางโซนนี้ก็จะเป็นส้มเขียวหวาน ในเนื้อที่ หนึ่งไร่สามงานนะครับ เราได้วาง พันไม้ไว้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับ แล้วทางด้านโซนล่างนี่จะเป็นมะพร้าว นี่ครับโซนล่างผมก็ขุด ขุดทำ นี่ครับ ทำเป็นหล่องน้ำไปเลยพี่น้องปลูกมะพร้าวครับพี่น้องมะพร้าวพวงลอยครับ น้ำหอมมันแพ้วครับพี่น้อง ยาวสุดนู่นครับ ความยาวของสานี่ก็ประมาณ ประมาณยี่สิบ กว่าเมตรนะครับเกือบเกือบสามสิบเมตรนะครับพี่น้อง ขาเอาคร่าวๆครับพี่น้อง โซนนี้ก็จะเป็นส้มโอครับ สลับด้วย ฝรั่งครับกิมจูครับนี่ ติดหมากเรียบร้อยครับพี่น้อง เบิ้งครับ ทางโซนทางโซนนี่ก็เป็น ผมลองทดลองเอามาปลูกครับพี่น้องเงาะ ใต้ครับหรือเงาะนาสารครับที่สามารถปลูกดินทรายได้นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับถ่ายเบิ้งบรรยากาศ ที่สวน ทางโซนนี่ ก็สิเป็นบักเงาะครับผมลงไว้ประมาณ สามสิบกว่าต้นครับเงาะทั้งโซนนั้นก็สิเป็น ละมุดมะเล่นะครับพี่น้องมุดมะเล่นี่ ก็ประมาณเศร้ากว่าต้นครับพี่น้องยี่สิบกว่านะครับลงไว้ ในเนื้อที่ หนึ่งงานสามไร่นะครับ เดี๋ยวพามาชมทางโซนนี้นะครับ เป็นมะม่วงสายพันธุ์ มะม่วงนี่ผมลงนี่ครับเงาะ ปลูกได้สามมือครับพี่น้อง แตกยอดแล้วครับ นี่สวยๆเลย อัปเดตบรรยากาศสวนครับพี่น้องค่ำๆอาจจะย้อนแสงนิดแน่จังหน่อยครับ นี่ทั้งนี้เขาสิเป็น เงาะ ไต่นะครับ นี่ เนื้อที่หนึ่งงานสามไร่นะครับ เดี๋ยวพามาชมอันนี้จะเป็นมะม่วงสายพันธุ์ แก้วขี้มิ้นนะครับเป็น มะม่วง เสียบยอดนะครับ ข้างล่างนี่จะเป็น มะม่วงไอ เพชรอุบลนะครับเอามาเสียบยอดด้วย มะม่วงแก้วขี้มิ้นนะครับ นี่สวนครับถ่ายชมบรรยากาศ ค่ำๆครับพี่น้องฟังน้ำผุดก็จะเป็นมะพร้าวอันเตี้ยครับ ข้าวพงลอยพี่น้อง นี่เนื้อที่ เนื้อที่หนึ่งหนึ่งงานกับสามไร่ครับบริหาร ปลูกครับพี่น้อง ทางโซนนี้ก็สิเป็นทุเรียนครับพี่น้องเอาล่องมาปลูกครับ ผักทุเรียนครับทุเรียนนี่สิเป็นทุเรียนภูเขาไฟครับพี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟ ปลูกดินทรายได้ครับก็เฮ็ดโพ่น เดินท่อพีอีครับเฮ็ดโพ่นประมาณ เจ็ดสิบครับพี่น้อง กันกันสุด นี่ทางโซนนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับ โซนทางหลังนี่ นี่ทุเรียนครับพี่น้อง นี่ก็อัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้องว่า ในเนื้อที่ ประมาณนี้เขาปลูกอีหยังแน่ครับ มันสิได้ผลอยู่บ่นะครับกับ ภาคอีสาน แต่ผมลองปลูก ชุดแรกนะครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง ปลูกชุดแรกก็ประมาณ ตอนนี้ก็ถ่ายนี่ก็จะเป็นทุเรียนนะครับแถวนี้เป็นทุเรียนไป ถ้ามาชมสวนครับ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นบักไฟครับบักไฟพันพันใหญ่ครับ ผมก็เอิ้นบ่ถึกนะครับ <laughs> ว่าซื้อซื้อมาคือกันเอามาลองเบิ่งครับพี่น้อง ก็งามอยู่ครับพี่น้อง นี่อัปเดตให้ชมอาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็น ขนุน มีครับพี่น้อง ก็สิอัปเดตให้เบิ่งครับ ลงทุน ทั้งเบิดครับพี่น้อง ก็ซื้อพันธุ์ใหม่ประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทเนี่ยครับแล้วก็ลงทุนเดิน พอเดินหยังไปก็เบิดอยู่ แปดพัน ตีว่าหมื่นหนึ่งครับเพราะว่าเราได้ซื้อถัง ถังพันลิตร ซื้อใหม่ครับพี่น้องสองพันกว่าบาทนะครับกับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยครับพี่น้องระบบน้ำ ไม่ต้องเป็นห่วงครับเบิ้ง น้ำครับ นี่ อัปเดตให้เบิ้งครับสวนงามๆครับ ครับก็อัปเดตสวนให้เบิ้งนะครับว่า เขาลงมาสามมือนี่เฮาไม่เฮ็ด นี่ ถ่ายเบิ้งบรรยากาศครับ อาจจะย้อนแสงจังหน่อยค่ำๆครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเปิ้ลมะลิสดสายจ๊วดนะครับพาค่ำๆบรรยากาศค่ำๆฝนตกใหม่ๆครับพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งว่า เขาลงทุนปลูกอิหยังไปแน่ครับพี่น้องเพื่อ ที่มีผลผลิตอยู่บ่กับดินทรายนะครับพี่น้อง ดินทราย ที่อุบลราชธานีนะครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมในเด้อพี่น้อง ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายไปก่อนนะครับ